มาต่อกันที่อีกหนึ่งคอนเสิร์ตดีๆดีกว่านะคะ เมื่อเหล่าศิลปินในวงการเพลงเนี่ยเขาก็มารวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นศิลปินเองโปรดิวเซอร์แล้วก็อื่นๆเลย
ครับ
จัดคอนเสิร์ตการกุศลกันนะคะ ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
เล็กๆเหมือนเดิมมีคนดู
นับเป็นการรวมตัวกันอีกครั้งนะคะของกลุ่มเพื่อนศิลปิน นักร้อง นักแต่งเพลง โปรดิวเซอร์รวมไปถึงทีมงาน นักดนตรีมืออาชีพ ตัวจริงเสียงจริงค่ะ กับการรวมตัวกันสร้างสรรค์คอนเสิร์ตดีๆ กับคอนเสิร์ตทำบุญหวังผล 3 ตอนพิเศษนำทีมโดยพี่เจี๊ยบ วรรธนาที่มาพร้อมกับเสียงเพลงเพราะๆสบายๆที่ทุกคนร้องตามได้ไม่ยากค่ะพี่เอกสุรเชษฐ์นะคะกับเพลงช้าๆซึ้งๆแต่กินใจคนเหงาหลายคนรวมไปถึงคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างพี่โบสุนิตาค่ะที่หวนจับไมค์อีกครั้งก็ไม่พลาดนะคะที่จะนำเพลงเพราะๆของเจ้าตัวมาฝากแฟนๆให้หายคิดถึงกันและศิลปินชื่อดังอีกคับคั่งก็มาร่วมงานด้วยรวมถึงศิลปินรับเชิญอย่างสาวร่างเล็กอ้อมแอมหรือว่าออมสุชานะคะมาร่วมเพิ่มความพิเศษด้วยการโชว์เสียงใสๆกับท่าเต้นน่ารักน่ารักที่เจ้าตัวถึงกับร้องไปเขินไปทีเดียว
นี่
แล้วไง
ทำบุญหวังผลค่ะ ครั้งที่ 3 รวบรวมเพื่อนๆ อันนี้เป็นกลุ่มผู้ก่อตั้งค่ะ จริงๆคำว่าผู้ก่อตั้งเนี่ยคือเพื่อนๆที่เป็นแก๊งนักแต่งเพลงคุณ
บรรเจิด สินธุครับ
เจี๊ยบ วรรธนาค่ะ
อิน บูโดกันค่ะ
ผมป๊อปครับ
ยังมี Banana Boat แล้วก็พี่มิกเชษฐายารถเอ็ดค่ะ ที่เป็นเด็กแก๊งค่ะ
ค่ะ ค่ะที่เป็นแก๊ง
แล้วก็พี่ออสบัณฑิตทองดีค่ะ
ซึ่งแต่ว่าหนนี้เราจะมี guest เป็นพิเศษขึ้นมาอันประกอบไปด้วย
เอกสุรเชษฐ์แบ็คเฮดโบสุนิตาครับเอาพี่หนึ่งณรงค์วิทย์อีกคนนึงครับตายแล้วเดี๋ยว
แล้วก็ออมสุชาหรืออ้อมแอมค่ะ ทุกอย่างที่เราเห็นในวันนี้ค่ะ ทุกคนมากันด้วยต้นทุน0 บาท กระทั่งช่างแต่งหน้าทำผมเด็ก stage ทุกคนมากันด้วยต้นทุน0 บาท เพื่อให้เงินรายได้ทั้งหมด ไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งหรือไปหักอะไรก็ตามแต่ ถูกหักไปค่ะ เท่ากับว่าคุณซื้อบัตรมา600 บาท คุณทำบุญ
600 บาทเต็ม
600 บาทล้วนๆทีนี้ใครจะบริจาคเพิ่มเราก็อนุโมทนาค่ะ
ไม่รู้ว่าแฟนคลับออมจะเยอะ
อาสาน้องออมสุชานะก็ยังถือโอกาสมาทำบุญด้วยการนำตุ๊กตาหมีตัวโตครับมาร่วมประมูลราคานะประมูลได้ถึง 26,000 บาทครับเรียกว่างานนี้นะคนดูทั้งฟินทั้งอินแถมยังได้บุญกลับไปตามๆกันโดยรายได้ทั้งหมดนะครับจากการแสดงคอนเสิร์ตจะนำไปมอบให้กับบ้านปั้นดาวพร้อมร่วมจัดซื้อและก็ทำอุปกรณ์เพื่อพัฒนาการกลุ่มเด็กภาวะดาวน์ซินโดรมก่อนที่จะปิดท้ายค่ำคืนอย่างสนุกสนานด้วยวง Blackhead นะครับ ก็ผ่านไปกับอีกหนึ่งงานดีๆเนาะ
ถือเป็นคอนเสิร์ตการกุศลอย่างแท้จริงเลยนะคะไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งเป็นแบบรายได้ทั้งหมดเลยในการทำบุญน่าชื่นชมมากๆ
ใช่ นะครับ